ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ในคาบจริยธรรมเนี่ย เชอร์นะครับได้รับหน้าที่มาให้มานำเสนอคลิปวิดีโอนะครับ ในส่วนของที่จะมาสอนจริยธรรมของพวกเราเนาะก็วันนี้เชอร์หยิบยกมาคลิปสั้นๆ 2 คลิปนะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมกันเนาะแล้วจบคลิปเนี่ยก็เดี๋ยวเชอร์จะมาสรุปให้ฟังอีกทีละกันว่าได้ประโยชน์ยังไง แล้วก็คลิปนี้เขาต้องการจะสื่ออะไรนะครับ
หนูหนูหนูมานี่ดิกินอะไรไหม
หนูไม่มีตังค์ค่ะ
ไปนั่งก่อนเลย ไปนั่งก่อนเลย เดี๋ยวป้าทำให้กิน
ทำไมป้าใจดีจังอะคะ
โอ้ยใจดงใจดีอะไรกันก็แค่ข้าวจานเดียว ป้าจะบอกให้นะ มีคนคนหนึ่งอะใจดียิ่งกว่าป้าอีก
พลอยเที่ยงแล้วตื่นได้แล้วลูก
ถึงแม้เขาจะจู้จี้จุกจิก
ลงไปกินข้าว
ไม่ดูแลตัวเอง เรื่องมาก
แม่ ไปก่อนนะเพื่อนรอ
ไม่ถูกใจเราสักอย่าง
ทำไมแม่โทรไปไม่ติดอ่ะ
พลอยก็รีบกลับมาแล้วนี่ไง
ป่านนี้นี่คือรีบใช่ไหม
พลอยก็กลับมาป้าแม่
แม่เป็นห่วงเนี่ย
แม่ควรปล่อยพลอยบ้างอะ
ค่ะข้าวผัดไก่ไข่เจียว ไม่ใส่หัวหอม
ป้ารู้ได้ยังไงอะคะว่าหนูชอบอันนี้
โทษนะคะ เคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมคะ
ไม่เคยเห็นนะ
ถ้าเจอเด็กคนนี้เขาไม่มีตังค์ติดตัวฝากช่วยเอาข้าวให้เขากินด้วย
คนที่บอกป้า ก็คือคนที่อยากให้หนูอ่ะกลับบ้านมากที่สุด
ช่วงนี้ลูกสาวกำลังจะสอบเราอยากให้แกกินของดีๆ
โทรหาแม่หน่อยไหม
พลอย
ทุกคำมีความหมาย
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแรกเนาะชื่อคลิปว่าทุกคำมีความหมายนะครับก็ในส่วนของตัวคลิปเนี่ยเขาต้องการจะสื่อให้เราเห็นว่า ในบางครั้งเนี่ยเราเป็นวัยรุ่นเนาะเราไม่เข้าใจพ่อแม่นะครับบางครั้งเราอาจจะสงสัยในการกระทำของเขาว่าทำไมไม่ปล่อยเราไปเที่ยวหรือไม่ มาตามจุกจิกจู้จี้ทำไมนะครับเชอร์ก็เคยเป็นเหมือนกันเนาะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย แล้วถ้าเรามองกลับดีๆเนาะจะเห็นได้ว่ามีแต่ความห่วงใยนะครับอย่างที่ในคลิปเขาพยายามซื้อข้าวไว้ให้ลูกอะไรอย่างนี้นะครับมีแต่ความห่วงใยแล้วก็ความหวังดีจากพ่อแม่เราเสมอนะครับก็อยากให้เรามองในจุดนี้ไว้มากๆนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูคลิปต่อไปกันนะครับเมื่อกี้เป็นเรื่องของแม่ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเชอจะให้ดูคลิปที่เกี่ยวกับคุณพ่อบ้างนะครับลองไปรับชมกัน
ตกลงจะจ่ายเมื่อไหร่ นี่มันเดือนกว่าแล้วนะ อย่าหาว่าใจร้ายนะ ใจดีมาหลายครั้งแล้ว
ผมขอผัดอีกสักหน่อยเถอะครับ
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องใช้เงินเหมือนกันคุณเข้าใจไหมเนี่ย ไม่มีเงินจ่ายฉันคุณก็ย้ายกลับบ้านนอกไป เข้าใจไหมเนี่ย
ชีวิต มันไม่ได้สวยงามทุกวัน ส่วนใหญ่ มักจะผิดหวังด้วยซ้ำ พ่อเคยบอกแบบนั้น
ตั้งใจเรียนก็พอแล้ว
ตั้งใจเรียน เป็นคำที่พ่อพูดบ่อย
เลขอะไรลูก
102 คูณ 4
102 คูณ 4
เพราะความรู้ จะช่วยให้ผมไม่ลำบากเหมือนพ่อ จริงๆแล้ว เราไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยนะ เพราะพ่อทำงานเกือบทุกวัน และบ่อยครั้ง ที่พ่อกลับมาตอนเช้า สอบวันสุดท้ายของผมแล้ว วันที่รอคอยกำลังจะมาถึง วันที่พ่อจะต้องภูมิใจ ถึงแม้เราจะแตกต่างจากคนอื่นๆ ไม่ได้มีชีวิตที่สวยงามเท่าไหร่นัก แต่ความเป็นพ่อ พ่อไม่ได้มีน้อยกว่าใครเลย
จะจอดตรงเนี้ย
โทษทีนะครับ ตรงนี้จอดไม่ได้จริงๆครับ
จะรีบไปสอบด้วย
จอดด้านโน้นเลยครับ
โถ่ย
พ่อ
โอ้ยยามเอ้ย กระจอก
ไม่เป็นไรลูก
พ่อ ผมทำได้แล้ว
บางครั้งวันที่สวยงาม อาจจะไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ วันที่สวยงามที่สุดของผม คือวันที่สวยงามที่สุดของพ่อเช่นกัน
ร่วมสร้างสรรค์วันที่สวยงามกับ ICC
ครับก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปที่2เนาะเป็นคลิปที่เป็นเกี่ยวกับครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ เรื่องของคุณพ่อเนาะคนหนึ่งที่เป็นยามแล้วก็ พยายามอดทนอดกลั้นเนาะในการส่งเสียลูกตัวเองให้เรียนจบปริญญาตรีนะครับ ก็ในคลิปเนี่ยเขาต้องการจะสื่อว่าไม่ว่าอาชีพใดก็ตามเนาะมีเกียรติมีคุณค่าในตนเองเสมอนะครับอาชีพทุกอาชีพเนี่ยมันมีหน้าที่ของตัวเองนะครับ แตกต่างกัน แล้วก็ความสำคัญเนี่ยเท่าๆกันเนาะไม่มีอาชีพนี้เราก็อาจจะทำแบบอะไรต่อจากนี้ไม่ได้นะมันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันไว้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปนี้แล้วก็ให้เกียรติทุกอาชีพเนาะมองว่าเป็นคนเหมือนกันคุณค่าเท่ากันทุกอาชีพนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเชื่อหยิบยกคลิปวิดีโอทั้งสองมาให้ดูเนี่ยเพื่อที่จะให้เราได้มองเห็นมุมมองของครอบครัว แล้วก็ความรักของพ่อของแม่นะครับ ที่เป็นรักที่โอเคเป็นมีแต่ความห่วงใยเรา เป็นรักที่มีแต่ความห่วงใยแล้วก็หวังดีต่อเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีอะไรเนี่ยรักพ่อแม่ให้มากๆนะครับ แล้วก็มีอะไรปรึกษาคุยกับพ่อแม่ไว้เยอะๆนะครับ ก็อยากให้เราเนี่ยรับฟังไว้บางครั้งเนี่ยเขาเตือนเราหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ควรรับฟังไว้นะครับ วันนี้ในคาบจริยะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพกันดีๆเนาะช่วงนี้โควิดนะครับ ก็พยายามใส่แมสล้างมือกันบ่อยๆนะครับ ก็อยากขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있을까? Baby, 네 눈을 보면 알 수 있을까? 너도 내 맘과 같았으면 좋겠어. 네 조금 느린 발걸음이 나는 좋았어. Barefoot, barefoot. Take off your shoes and step on the bed. Barefoot, barefoot. 우린 같은 온도에 있어. 푸른 네 바닷속은 얼마나 깊을까? 바다 가고 싶을 때 내가 보고 싶.